ในอดีตชุมชนบ่อนวัวเก่าเคยเป็นบ่อนวัวชนซึ่งได้เลิกกิจการมาแล้วไม่น้อยกว่า 30 ปี เดิมสถานที่แห่งนี้ ชาวบ้านเรียกว่าบ้านนอกสวน สันนิษฐานว่าเป็นชื่อหมู่บ้านก่อนที่จะเป็นบ่อนวัวชน คนรุ่นบุกเบิกที่เข้ามาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เล่ากันว่า ช่วงแรกที่เข้ามาอยู่ก็มีบ่อนวัวเปิดกิจการอยู่แล้วรอบๆ บ่อนวัวมีสภาพเป็นที่รกร้างและยังใช้เป็นที่หลบซ่อนเล่นการพนันนานาชนิด สามารถอำพรางเจ้าหน้าที่ ได้เป็นอย่างดีค่ะ ชุมชนแออัดเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนเมือง มีการสร้างบ้านพักอาศัยร่วมกันอย่างแออัด ส่วนใหญ่สร้างจากเศษวัสดุที่หาได้ง่ายและตั้งหลักแหล่งใกล้แหล่งงานที่มีการคมนาคมขนส่งสะดวก หรือในบริเวณที่ไม่มีใครแสดงตนเป็นเจ้าของที่ดินอย่างเด่นชัด เมื่อเพิงพักหลังแรกถูกสร้างขึ้น หลังต่อๆไปก็จะเกิดขึ้นตามมาในเวลาอันรวดเร็ว ลักษณะทางกายภาพที่เห็นได้ชัดของชุมชนแออัดคือ บ้านเรือนที่อยู่อาศัยปลูกติดกันหนาแน่นแออัด ไม่ถูกสุขลักษณะ ทางเท้าหรือทางเดินมักจะมีลักษณะแคบส่วนใหญ่เป็นไม้ หากได้รับการปรับปรุงแล้วก็จะเป็นคอนกรีต ขาดแคลนท่อระบายน้ำสำหรับไฟฟ้าและประปาก็เป็นปัญหาเช่นเดียวกัน เนื่องจากส่วนใหญ่จะไม่มีทะเบียนบ้าน ทำให้ไม่มีการจ่ายน้ำให้อย่างเป็นทางการ นอกจากนั้นลักษณะที่เด่นชัดอีกอย่างหนึ่งคือขยะมูลฝอย เนื่องจากผู้คนในชุมชนแออัดมักจะไม่มีที่ทิ้งขยะเป็นสัดเป็นส่วน ทำให้เกิดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม ปัญหาสุขภาพอนามัย ปัญหาด้านสังคมค่ะ
ก็สวัสดีพี่ครับ อยากจะถามพี่ว่าพี่อยู่ชุมชนนี้มานานหรือยังครับ
ก็ประมาณ15 ปีได้อะ
ครับ
อยู่มาแล้วมีผลกระทบอะไรบ้างคะ
ผลกระทบก็ที่นี่ก็คือ มันจะมีรถอะไรเนี่ยวิ่งเข้าวิ่งออกแล้วก็เด็กๆจะไม่ค่อยได้เรียนหนังสือกันมากเท่าไหร่ แล้วก็ พออยู่กันเยอะๆก็ มีติดยาบ้างอะไรบ้างทะเลาะกันบ่อยแบบเนี้ย มันวุ่นวาย
แล้วต้องการแก้ปัญหา แบบต้องการแก้ปัญหาให้หน่วยงานใดเข้ามาไหมคะ
ถ้ามีก็ดีแต่ว่าไม่รู้ว่าหน่วยงานที่ไหนจะเข้ามาบ้างเพราะว่ามันก็นานแล้วแบบนี้
คือเป็นแบบนี้มานานแล้วใช่ไหม
ใช่ ถ้ามีก็ดีมาก ก็เนี่ยมาแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเด็กติดยาเสพติด
เป็นแหล่งมั่วสุมเลยเหรอ
ก็วัยรุ่น
วัยรุ่นเยอะ
ใช่ วัยรุ่นค่อนข้างจะเยอะแล้วก็พอวัยรุ่นเยอะมันก็มีเด็กๆพ่วงมาใช่ไหมพอเริ่มจบป.6 อะไรก็เริ่มจะทยอยเข้ามาให้เรียนหนังสือ
ครับ ก็ขอบคุณมากนะครับพี่ครับ ขอบคุณครับ
1. การให้การศึกษาแก่เด็กในชุมชน 2. การปรับปรุงสภาพแวดล้อมชุมชน 3. การจัดขยะมูลฝอย 4. การฝึกอาชีพให้ประชาชน และ 5. การเข้าช่วยเหลือของหน่วยงานรัฐบาลจัดการปัญหาต่างๆ ค่ะ